สวัสดีสวีดัสพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พ้อกันกับแมวเหมียวอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันศุกร์ สุขสำราญจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีวันปีใหม่ไทย สุขสันต์วันสงกรานต์กับพี่ๆน้องๆ ป้าๆน้าอาสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุข สมหวังในทุกๆสิ่ง การเงินการงาน เฮงๆ ปังๆ ปุริเย่ทุกคนจ้าทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์อีกมื้อหนึ่งที่แมวเหมียวต้องไปส่งพ่อบ้านค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่ามื้อนี้หมู่นางบ่ได้ไปปาลูกดอกนำจ้ะ ก็เลยต้องไปส่งไว้บ้านอีกเพื่อนคนหนึ่งจ้ะพี่น้อง เพื่อที่สิติดรถเขาไป ไปปาลูกดอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่านางจะดื่มทุกวันศุกร์จ้ะทุกคนค่ะ พอผ่านทุกที่มาแล้วก็สิเห็นทั่วไปก็คือคนนักดื่มจ้ะ อากาศดีเพิ่นก็สิมานั่งดื่มเบียร์กันอยู่ข้างทาง กับพวกปั่นจักรยานนี่ก็ปั่นเบิดมื้อเบิดเว็นจ้ะพี่น้อง เห็นอยู่ทั่วไปพวกปั่นจักรยานนี่ โอ้ย คักคัก อยู่แถวนี้คนมักปั่นจักรยานมากเลยค่ะ ก็นั่งดื่มเบียร์หน้าไอ้คาเฟ่จ้ะทุกคน พอกลับเข้าบ้านแล้วก็สิมาเฮ็ดไข่เจียวค่ะทุกคนค่ะ เพราะอ้นอัวรออยากเข้าครัวมากแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเจียวไข่นะคะ ห้าฟองจ้ะทุกคนค่ะ เปลือกไข่แมวเหมียวก็บ่เอาถิ่มเด้อทุกคน เอาไว้ถ้าบดแล้วเอาไปโรยแปลงผักจ้ะ เพื่อไล่หอยทาก แต่แมวเหมียวก็บ่ฮู้นะว่ามันซ่อยได้ส่ำใด แต่เวลาแมวเหมียวโรยไปดินแมวเหมียวก็ร่วนซุยดี แล้วก็หอยทากก็ไม่มา ก็อาจสิเป็นแค่ความคิดนะจ๊ะ เพราะว่าหอยทากมันอีหยังมันก็ห้ามมันบ่ได้ดอกจ้ะ เว้นแต่ว่าสิเลี้ยงเป็ด คือพี่คนหนึ่งบอกว่าเลี้ยงเป็ดเพื่อกินหอยทากนะจ๊ะ แต่บ้านแมวเหมียวเลี้ยงเป็ดบ่ได้ อ้าว เบิ่งเอาโลดค่ะ อ้นอัวส่ำใด ช่วงนี้รอกระทะฮ้อนค่ะทุกคนค่ะ พุ้นนะ อ้าว โอ้ยเนาะ พอกระทะฮ้อนแล้วทุกคนค่ะ เอาจัดการเทไข่เจียวเฮาลงไปค่ะ ห้าฟองกระทะก็น้อยจ้ะทุกคนค่ะ แมวเหมียวให้ลูกเฮ็ดพักหนึ่งนะ นางก็บอกว่า โอ้ย กลัวกระทะร้อนว่าซั่น ก็หนีละจ้ะทุกคนค่ะ คุณแม่ก็ต้องเป็นการมาทำแทนจ้า พอเจียวไข่เจียวใกล้สิแล้วค่ะทุกคนค่ะ ลืมไปว่าลืมหุงข้าว <laughs> แมวเหมียวก็ฟ้าวหันมาล้างข้าวก่อนนะทุกคนค่ะ ครัวแมวเหมียวก็สิฮกรุงรังปานนี้ล่ะค่ะ เพราะว่ามันหลายคน กินหลายล้างหลายจ้ะพี่น้องค่ะ ซิงค์ล้างจานนี่บ่เคยได้ขาดจักเทื่อ <laughs> พอหุงข้าวเรียบร้อยก็สิฟ้าวมาเฮ็ดไข่เจียวค่ะทุกคน บ่ซั้นมันสิไหม้นะจ๊ะ นี่ไข่เจียวของแมวเหมียวก็สุกหอมห่วยๆ หอมเจียวพร้อมค่ะพี่น้อง หอมหอมนี่ โอ้ย หอมแฮง หอมคักหอมว่า หลังจากนั้นแมวเหมียวก็สิมาซุปบักเขือจ้ะทุกคนค่ะ ใส่ใบหอมป้อม แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเพื่อดับกลิ่นคาวจ้ะพี่น้องค่ะ พอน้ำเดือดปลาสุกแล้วก็ใส่บักเขือเฮาลงไปเพื่อต้มนะจ๊ะ พริกของแมวเหมียวก็สิคั่วด้วยพริกแดงแล้วก็ หอมแขกนะคะ แล้วก็กระเทียมจ้ะทุกคนค่ะ เรียบร้อยแล้วก็มาตำกันเลย ยั่วลงไปจ้ะทุกคนค่ะ อย่ายั่วแหลกเด้อจ้า ยั่วพอโคโลเคเลนะคะ <laughs> หลังจากนั้นก็ใส่มะเขือที่เรามีลงไป แล้วก็ปลาตำยั่วๆ ไม่ต้องละเอียดนะจ๊ะ เพราะแมวเหมียวมักคุยคำโปมๆ จ้ะทุกคนค่ะ <laughs> มักกินคำใหญ่ๆ ถ้าบ่เคี่ยละเอียดแล้วมันคุยยากจ้ะทุกคนค่ะ หลังจากนั้นใส่เครื่องปรุงลงไป แล้วก็ตามด้วยต้นหอม ผักป้อม สะระแหน่ โคกควัก โคกควาย โคกขวดโคกโลดจ้ะพี่น้อง เว้าก็บ่ถืกนะจ๊ะพี่น้อง สงสัยบ่ทันได้เติมน้ำ <laughs> เว้าไปเว้ามาก็ถึงเวลาต้องกินละทุกคนค่ะ แซ่บแฮงนะจ๊ะ โอ้ย น่ะเห็นบ่ โดนๆ จั่งได้ซุปบักเขือกินค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าถ้าเข้าในเมืองจั่งสิได้บักเขือ แต่ธรรมดามีบักเขือม่วงซุปก็บ่แซ่บเท่าบักเขือบ้านเฮาจ้ะทุกคนค่ะ อันนี้น่าจะเป็นบักเขือคางกบนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันลายๆ คือคางกบว่าซั่น ฉันก็ฮู้เรื่องบักเขือนำเขาอยู่เด้ หลังจากนั้นแมวเหมียวก็สิซิมหอมเจียวใส่ไข่ค่ะพี่น้องค่ะ เจียวไข่ใส่หอมนั่นเอง เว้าผิดเว้าถูกขออภัยแล้วจ้ะพี่น้อง พากย์ยาวหลายก็เมื่อยค่ะทุกคนค่ะ จักสิพากย์แนวใด <laughs> สรุปแล้วว่ามื้อนี้ก็คือแซ่บสู่อันสู่แนวค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่ไปส่งพ่อบ้านแล้วก็คือบ่ค่อยได้กินข้าวทั้งวันจ้ะพี่น้อง พ่อบ้านไปแล้วก็มีโอกาสฟ้าวไปขึ้นไลฟ์นำหมู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้แมวเหมียวคิดฮอดหมู่ดีดี กินข้าวแล้วแมวเหมียวก็สิโดดขึ้นเวทีทางต่อๆ ทางไอ้เพจบ้างนะคะพี่น้อง เพราะว่าแมวเหมียวช่วงนี้รู้สึกอินกับหมู่ ม่วนกับหมู่ เบื่อจากทำงานแล้วก็คิด